ครับผมชื่อฟุกนะครับมาจากร้านมุราสกินะครับผม เป็นคอนเซปต์ที่มาจากเครื่องบินรบนะครับ เอ สามสิบ นะครับที่ใช้ในจักรวรรดิญี่ปุ่น แต่ก็เราจะทำในสไตล์ในรูปแบบของรถที่โหลดเตี้ยนะครับเป็นล้อโตนะครับในตามสไตล์ที่ร้านเราทำอยู่แล้วในเจ้า Dax ตรงนี้นะครับ จุดเด่นของรถนะครับก็คือจะเป็น full fairing นะครับ ก็จะได้เห็นเป็นเด่นหลักเลยในชิ้นดำนะครับเป็น full fairing ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในเรื่องสีสีเราตั้งใจทำให้มันเป็นรอยแบบนี้เลย คือเราทำสีเสร็จแล้วก็สร้างรอยขึ้นมาด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพื่อให้มันเข้ากับแนวของเครื่องบินรบที่ได้ออกไปใช้งานจริง นะครับประมาณนี้ในส่วนอะไหล่ เอช ทู ซี นะครับก็จะมีในเรื่องของ อุดน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดแข้งด้านซ้าย แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็จะมีจุกลมนะครับของ เอช ทู ซี ทั้งหมดเลยนะครับผม ทุกช่องทางของเรานะครับจะชื่อมุราสกิทั้งหมดนะครับ แต่ว่างาน custom แบบนี้นะครับ คือสามารถทักมาทางเพจหรือไลน์ก็ได้นะครับ เพราะว่างาน custom แบบเราสามารถให้ลูกค้า custom สีเองได้ เลือกสีเองได้ เลือกลายเองได้ อยากได้แบบไหนเราทำให้ได้หมดเลย